รีวิวหลังดู
Jurassic World
Rebirth
เป็นไงครับ
ก็สนุกดีครับ ชัดๆเลย
ความสนุกของคุณนี่คือยังไงครับ
คลิปนี้คือจบแล้วนะ ถ้าบอกว่าสนุก
<laughs>
ก็ หลังจากที่เพิ่งออกจากโรงหนังมา
เออ อ่า
แล้วก็ไปดูมา
อ่า
คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าหนังเรื่องเนี้ยเป็นหนังที่ผมดูมาตั้งแต่ภาคหนึ่ง
อืม
ผมดูทุกภาคเลย
ภาคหนึ่งนี่เป็นชื่อเป็น Jurassic World
Jurassic Park
Park เออ Jurassic Park
Jurassic Park ผมดูมาจนแบบ
Park เออ
จนถึงปัจจุบันเนี้ย
อืม
ผมชอบนะ
ใช่นะ
ใครจะบอกว่า ไม่สนุกมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมขอบอกว่าผมรู้สึกชอบมาก
อ่า
แล้วความรู้สึกมันเหมือนได้กลับไปดูในแบบภาคเก่าๆอ่ะ
ภาคแรกๆกับภาคหนีตายอย่างเดียวนะ
หนีตายแบบ
เออ
หนีกันแบบ
ใช่
ยังไงมันมี
เหมือนเอาชีวิตรอดไม่ให้โดนกินอ่ะเอาง่ายๆแหละประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ใช่มันคือการเอาหนังเอาชีวิตรอด
เออ
แล้วก็ลุ้นกันว่ามีใครจะโดนเขมือบตอนไหนอะไรยังไงบ้าง
อ่าใช่
มันเป็นโครงการ
อ่า
ซึ่งเกาะเนี้ย เดี๋ยวเล่าเท้าความก่อนแล้วกันเนาะ
เป็น มันเป็นเกาะวิจัย
อืม
ทดลองไงทดลองไดโนเสาร์
อืมอืมอืม
แล้วบังเอิญมันก็เกิดเรื่องขึ้นมาไง
ผิดพลาด
ผิดพลาด
มีการผิดพลาดซึ่งไดโนเสาร์ที่ทดลองเนี่ย
เพราะอะไร ผิดพลาดเพราะอะไร อะไร
ถุงขนมห่อเดียว
ขนมห่อเดียวเออ <chuckles> คิดดูดเข้าไปช็อต
แล้วผมก็แอบแปลกใจตรงที่แบบมึงทำงานมึงเอาขนมเข้าไปกินใน
เออ เออ
ห้องแลบเหรอวะ
แล้วประเด็นคือมันเป็นห้องวิจัยไงคือมันต้องแบบเก็บเชื้อเก็บอะไรไว้ไงเออ
เนี่ยแหละอาจจะติดอยู่ไม่กี่จุดอะแต่เรื่องความบันเทิงเรื่องความสนุกสนานเนี่ย
เออ ใช่
คือขอบอกว่าเฮ้ยมันครบเครื่องจริงๆ
อืม
อ่ะเรามาเล่าส่วนดีในหนังก่อนแล้วกันเนาะส่วนดีสิ่งที่ประทับใจเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ส่วนดีของผมคือผมว่านะผมชอบ ไดโนเสาร์บางตัว
อืม
เช่น ผมชอบ แรปเตอร์ที่มันแปลกลายพันธุ์อ่ะเออที่มันมีปีกด้วยนะแรปเตอร์ภาคเนี้ย
กลายพันธุ์แล้ว อัน นี้คืออ่ะคุณอาจจะคิดต่างนิดนึงใช่ไหมคุณอาจจะชอบแบบสายพันธุ์นี้ซึ่งมีการกลายพันธุ์แล้ว
ผมชอบนะ เออใช่ เออ มันดูเหมือนว่ามันย้อนไปเมื่อก่อนหน้ายุคไดโนเสาร์ของภาคแรกอ่ะ
อืม
ย้อนไปอีกนะถ้าเป็นนับยุคหลายร้อยหลายร้อยล้านปีนะเมื่อก่อนนะ
อืมอืมอืม
ที่มันแรปเตอร์อ่ะมันมีขนมีปีก
อันนี้คือจริงๆเลยใช่ไหม
เหมือนนกนะเอาจริงๆเออใช่
อ๋อเขาก็มีการดีไซน์มาจาก
แรปเตอร์เจนแรกๆอะยุคของไดโนเสาร์จริงๆนะเออ
อ่า
อะไรเงี้ย
ก็จะมีเป็นส่วนที่
เออ
มีการดัดแปลงมาแล้วก็อาจจะไม่ได้เหมือนของเก่าซะทีเดียวเนาะมีใส่ความเป็นแบบว่า
ใช่ อืม มัน ใช่แล้ว
มีแบบ
อืม
ปีก <laughs> ด้วยนะ
เออมีปีกพร้อมบินด้วยนะบินได้ด้วย
เอ้ยแต่คางของแรปเตอร์ในภาคเนี้ยผมว่ามันคล้ายๆกบอะหรือคางคกอะ
เออมันคล้ายกบ หรือไม่ก็ไอ้นั่นอะ ไอ้นั่นไอ้พวกเหยี่ยวพวกยีแร้งอ่ะเออประมาณนั้นนะ
เออ แล้วสังเกตว่า มันไวด้วยนะ
ใช่ไว
มันไวแล้วมันมุดเก่งแล้วดมกลิ่นได้
ว่องไวขึ้น แล้ว เออฉลาดด้วย
เออฉลาดฉลาด
กรงเล็บเหมือนเดิมนะก๊อกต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 ๊อกนะ
แต่มันอาจจะเป็นการเหยียบขวดน้ำแต่แบบว่าผมว่า
เออ เออ
feeling อ่ะคล้ายๆกลับไปที่ภาคแรก
อืมใช่ไหม
สังเกตไหมเพราะหนีเด็กอ่ะมันหนีอยู่ใน shop
ไม่ชอบ
ในที่ที่ร้านขายสะดวกซื้ออะไร
อ่า
เออซึ่งแบบว่าเฮ้ย
มันทำให้เรานึกถึง
เออทำให้เรานึกถึงเออ
ใช่ นึกถึงตอนที่แบบเด็กสองคนอยู่ในห้องครัว
เออเออใช่ใช่ในภาคแรกนะเออเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็คิดถึงมันอะไรเงี้ยแล้วมีส่วนไหนอีกไหมครับที่แบบชอบในหนังเรื่องนี้
เออนะเออนั่นน่ะใช่ภาคแรกใช่ เออ ฉากไล่ล่าเลยทีเล็ก
โอ
งาบงาบเรือ้
เออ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 
อยากรู้กันเรือไม่งโคตรเหนียว
เอ้ยเรือดี
เรือยางนั่นน่ะ
เรือยางดีมันก็ต้องมีการออกแบบมาแล้วกัดไม่เป็นไรอ่ะ
คือแบบ คือแบบโดนกัดนะนี่คือแบบวิไม่เป็นไร
เออเดินเหยียบไม่เป็นไรเออ
เหนียวจริง
แหมยี่ห้ออะไรอยากจะซื้อมาใช้แล้วเกิน
<laughs> เออ
อันเนี้ยเราก็ยังกลับไปเห็นไดโนเสาร์แบบเดิมๆโดยที่ไม่กลายพันธุ์เพราะว่าจะบอกว่าเรื่องเนี้ยทีเล็กก็มีส่วนที่กลายพันธุ์แล้วหรือยังไม่ได้กลายพันธุ์ก็มีนะ
เออ อ่าใช่ อืม แต่ตัวกลายพันธุ์นี่เป็นชื่ออะไรนะดีเล็ก
ดีเล็กใช่ไหมเออ
อืมดีเล็ก ที่แบบมีสี่ขามีขาเล็กกับขาใหญ่ๆเหมือนคิงคอง
มันเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ เอเลี่ยนผสมลูกออสอะไร
เออประมาณนั้นอ่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันเนาะแล้วก็มีเป็นบางฉากที่
เออ
เหมือนให้ความเคารพดีกว่า
อืม
เออผมยังมีอยู่ฉากแบบว่าขับรถจี๊ป ใช่ไหมอันนี้
อ่า ชาวจิบ
รถจี๊ปในภาคแรกก็มีในภาคนี้ก็มีขับรถจี๊ปแล้วก็มีแบบเจอไดโนเสาร์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่สมมติทำให้ผมแบบนึกถึงย้อนถึงอะไรเงี้ยฮะ
อ่าใช่
ขอเล่าก่อนว่าเรื่องเนี้ย สำหรับคนที่เป็นแฟนหนังจริงๆนะ
อืม อ่า
เออสำหรับใครที่ไม่เคยดูแล้วมาดูอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบ
อ่าใช่
เออเพราะว่าแต่ถ้าใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย หนังเขาก็เล่าแล้วว่าแบบ คนมันเบื่อแล้วว่าไดโนเสาร์แบบเดิมๆ
เออมันเบื่อในสาวเดิมๆอยาก
ซึ่งในเมืองแทบจะไม่มีไดโนเสาร์อะนะคือแบบว่ากลายเป็นปัญหาแล้ว
เออใช่ อืม
เออเมื่อก่อนเนี่ยอยากจะเอาเข้ามาอยากจะให้มันเป็นอยู่ในบ้านเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
จนวันใดวันจนวันเนี้ยมันมีการแบบ ไม่สนใจไดโนเสาร์แล้ว
อ่า
ไม่มีความอยากได้แบบเดิมๆแล้ว
อ่า
มันจึงถึงมีเป็นภาคนี้เกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยมีการดัดแปลง
ดัดแปลงเออดัด
ตามจริงดัดแปลงมันมีมานานแล้วแหละ
มานานแล้วแต่มันไม่ได้แบบดัดแปลงแบบออกมาเป็นทรงเอเลี่ยนแบบนี้ไง
ใช่คือทรงเอเลี่ยนน่ะ
เออ
มันคือการผิดพลาด
ใช่
และไอไดโนเสาร์ที่มันจะไปจับเนี่ย มันอยู่เสือก <laughs> อยู่แถวๆนี้ด้วยไง
อ่าใช่
เออมันเขาก็เล่าเขาก็ปูมาดีนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันไม่ได้รับความสนใจแล้วมันแบบ มันหมดความท้าทายแล้วอะจากเมื่อก่อนเราเคยว้าวกับว้าวไดโนเสาร์เข้ามาอยู่ในเมืองนะตั้งแต่ภาค2ที่แบบขนทีเล็กมา
อืม อ่า อืม เออเรียกมาแล้วหลุ
แล้วหลุด
ดเข้าเมือง
ใช่แล้วทีเนี้ยมันแบบกลายเป็นแบบว่ามันไม่ได้รับความนิยมแล้ว
ใช่ อ่า
อันนี้ก็คือแบบ พูดคร่าวๆว่าประมาณนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะชอบหรือหลายคนอาจจะไม่ชอบแต่ส่วนตัวของผมแล้วโดยเฉพาะผมนะผมก็ชอบนะผมมีความรู้สึกว่ามันได้เห็นความหลากหลายอย่างเช่น
อืม
นี่เราพูดถึงแง่ดีก่อนเนาะข้อดีอะไรเงี้ยมันได้เห็นแบบว่า
อ่า
เฮ้ย ไดโนเสาร์นี่แบบ มันรูปร่างมันสามารถ
แล้วเออ
ไปผสมกับอะไรแล้วเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันผสมได้ผสมพันธุ์ได้ไง
เห็นไอ้
เออ
ที่มันมีเป็นตัวเด็กๆอะเบบี้อะ
เห็นยังไงอะไรนะเออ
ไซเทอราท็อปอะไรอะ แล้วมันเอาไปผสมกับตัวที่ยืนสองขาได้อะ
เออ
ใช่ป่ะเพราะภาคนี้มันยืนสองขาได้
ใช่ยืนสองขายืนเหมือนแมวเลยอ่ะเหมือนแมวที่ยืนสองขาอย่างเงี้ย
<laughs> นั่นแหละคือเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้างนะครับจากในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เห็นว่า
เออ อืม
ภาพของเมืองไทยอ่ะ
เออสวยนะ
มันสวยนะทะเลของไทยแล้วก็เกาะแก่งต่างๆอ่ะ
จริง
ผมไม่รู้ว่าฝรั่งมองยังไงนะแต่พอเวลาดูจริงๆแล้วเฮ้ยมันเหมือนแบบ
อืม มันสวย
โลกดึกดำบรรพ์จริงๆอ่ะ
เออ
มันมีเกาะแก่งยิ่งฉากแบบว่าพวกป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ได้มี ที่มันเป็นฉากที่แบบเดินลุยหญ้าใช่ไหม
เออ
ไอ้ที่มันไปเก็บนั่นน่ะ
เฮ้ยเมืองไทยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ สใช่สวยนะ
ผมว่าสวยผมว่าดีแล้วแบบ
เออ
รูปทรงของเขาต่างๆอ่ะ
ใช่
มันดูแบบ
มันดูย้อนไปยุคในแบบยุค
<laughs>
พันปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ผมยอมรับ location man เลยมันเห็นได้ยังไงวะแล้วลักษณะคล้ายๆแบบว่ามันไม่ได้เป็นรูปทรงที่สวยงามแต่แบบเฮ้ยมันดูแบบเข้มขลังมันดูแบบ
เอ อ เออ อืม มันดู
ยังไงอะมันดูแบบลึกลับอะ
มันดูมันดูเหมือนเราได้ไปย้อนยุคอยู่ในยุคไดโนเสาร์จริงๆเลยอะ
ย้อน ใช่ใช่ใช่
ภูเขาตรงนั้นอ่ะ
อันนี้ยอมรับว่าแบบว่าคนหา
เออ
location นี่เก่งจริงๆ เนาะอ่ะ
อ่า
แล้วก็มีเป็นส่วนไหนอีกไหมฮะที่ รู้สึกดูแล้วแบบประทับใจเพราะตอนเนี้ยเหมือนคนแบบโจมตีไปในทางที่ไม่ค่อยดีแต่รายได้เขาทะลุ100 ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
มันไม่ดียังไงวะผมยังงงอยู่
ที่จริง ที่จริงมันก็เป็นหนังที่ดูสนุกนะถ้าไม่ติดอะไรกับเนื้อเรื่องที่แบบธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาเนื้อเรื่องก็คือ
เรื่องธรรมดาธรรมดาคือเนื้อเรื่องก็ไหลปกติทั่วไปเพราะว่ามีนักวิจัยจะเข้าไปเก็บเชื้อโดนลงโดนล่าโดนแดก
ถ้าเราหาความสมเหตุสมผลน่ะมันแทบจะไม่มีเลยเว้ยแต่ถ้าต้องการความสนุกสนานน่ะเฮ้ยมันมี
เออ ใช่ เนี่ยโอเคนะผมว่าสนุกผมว่าภาคเนี้ยดูสนุกกว่าภาคที่แล้ว
เออ
จริง
ผมมีความรู้สึก
สนุกกว่าภาคที่แล้วเยอะ
แต่ความไม่สมเหตุสมผลน่ะอาจจะมีเยอะ
เออ ใช่
แต่ถ้ามองข้ามไปอ่ะเฮ้ยมันก็คือหนังที่สนุกเลยนะ
เออสนุกเลย
ดูแบบ
แล้ว
เดินหน้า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 อะไรเงี้ย
อืม แล้วผมว่า ฉากไล่ล่าของทีเล็กอะภาคเนี้ยยาวขึ้น
อ่า
ยาวขึ้นเอ้ยเผลอๆนะยาวขึ้นกว่าภาคแรกด้วยซ้ำ
เออ
เออ
ใช่เพราะว่าถ้าพูดถึงว่า
เห็นทีเล็กเยอะขึ้นอ่ะ
ที่เห็นทีเล็ก
เออ
เพราะว่าโลโก้ก็เป็นรูปโครงกระดูกทีเล็กมันควรที่จะมีทีเล็กซึ่งภาคเนี้ยอัดแน่นเลย
ใช่ เออแน่นเลย
ตัวเดียวแน่นๆเลย
ตั้งแต่นอนกิ่งออกมาแป๊บเจอเรืองาบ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 เออ
เออ แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะ แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันจะเห็นบอกว่าวะแล้วสุดท้ายมันก็เห็นแล้วก็สู้แบบเอาตัวรอดหนีตายกันอะไรเงี้ย
เออ ใช่ อืม ใช่แล้วก็ภาคนี้ก็จะได้เจอ ไดโนเสาร์หลากหลาย
อืม
แม้กระทั่งแบบตัวเดิมๆธรรมดาแบบว่าอย่างแรปเตอร์เดิมๆธรรมดาก็มีนะแต่มาแป๊บนึง
<laughs>
โดน
มาให้แบบ
เออเออ
มาใหม่วะอะไรเงี้ย
แล้วก็โดนคาบไปซะ
เออ
เออ
ทำให้เรารู้ว่าแบบว่ามันไม่ได้มีแค่แรปเตอร์อย่างเดียวที่แบบว่า
เออใช่
เป็นแบบรองลงมานะที่เป็นนักฆ่าจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็ภาคเนี้ยใครชอบเกี่ยวกับการผจญภัย
ใช่
เดินป่าอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี
เป็นป่าเอาตัวรอด้
ผมว่าโอเคเลย
โอเค
แต่ไม่ได้มองเรื่องแบบอะไรนะมองแบบเฮ้ยเป็นหนังดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่ง ฉากที่เป็นไดโนเสาร์คอยาวอ่ะ ที่มันกลายพันธุ์แล้วอ่ะ
อ่าอ่า
อันนั้นน่ะทำเพื่อเคารพต้นฉบับด้วยนะ
อ่าใช่
จำฉากแรกได้ไหม
ฉากแรกแค่ที่เปิดมาเดินตื้อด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 ื้อขึ้นมาแล้วนะ
เออที่มันเป็น ดื้อดื้อใช่ที่เป็นแบบว่า
แล้วก็ ที่มันยืนแล้วมันยืนสองขาหงาบต้นไม้เออ
ใช่อันเนี้ยคือเขาย้อนกลับไปแบบว่า
ใช่
respect ทำให้ความเคารพกับในภาคแรกด้วยเพราะว่าเป็นไดโนเสาร์คอยาวเหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่
เออและต่างคนน่ะ ก็ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในตามธรรมชาติจริงๆ
เออแล้วก็ตื่นเต้นพอดีไงเจอปุ๊บตื่นเต้นเลยไอ้นั่น
เออตื่นเต้น ตื่นเต้น
เสียน้ำตาเลยนักวิจัยเรา
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละก็คือการให้ความเคารพแต่เขาเล่าในมุมมองของเขาไงว่าเฮ้ยถ้ามันมีการดัดแปลงมีการกลายพันธุ์ล่ะมันจะเป็นยังไงเนี่ยต้องแบบ
เออ เออ
เออ เขากล้าที่จะทำอ่ะเออเราก็กล้าที่จะดูแต่เราจะไม่แบบ
อืม เออ
ไปแบบเฮ้ย หนังเรื่องนี้มันไม่ดีไม่อะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบจริงๆแต่ผมว่าเออเฮ้ยมันแปลกใหม่นะถ้าพูดถึงการเดินทางมัน
แต่ไม่
อันนี้ภาคที่เท่าไหร่แล้วภาคที่6แล้วนะ
ใช่ไหมมีภาคแรกภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
เอ้ย ภาค 7แล้วมั้ง
สี่ห้าหกหก
7ดิอ่ะ
ก็มีเวอร์เนาะ
ภาคแรกคือ
จูราสสิคเวิลด์หนึ่ง
อ่า
ไม่นับภาคเก่าๆนะนับ
Jurassic Park ก่อนดิ
นับ ก็ Park ไง Park ละหนึ่งสองไง
เออ
สามอ่ะสาม
3
มีเวอร์หนึ่ง
แล้ว World 2
เวอร์สอง
แล้ว World 3
เวอร์สาม
อันเนี้ย7แล้ว
เวอร์สี่เออเจ็ด
ใช่ไหมอันนี้คือภาค7แล้วนะคุณจะให้แบบ
เออ
มันเป็นไดโนเสาร์ตัวเดิมๆเหรอที่มันมาไล่ล่าเราอ่ะมันควรที่จะมีอะไรแปลกใหม่ป่ะ
เออ
เขาก็เฮ้ยลองดัดแปลงสิ
ใช่ แล้วก็เข้าวิจัยเหมือนเดิมไง
เออตอนแรกอ่ะ เออ
อืม
คือภาคก่อนๆอาจจะเอาไดโนเสาร์มาเป็นอาวุธ
วุธ ใช่ไหม
ใช่ไหมที่ติดเครื่อง
เวอร์หนึ่งไงที่เป็น
ที่ติดแบบ
เอา raptor เป็นอาวุธเอา raptor เป็นอาวุธอ่า
เอามาเป็นอาวุธ เป็นแบบเฮ้ยสังหารจู่โจม
ใช่
เฮ้ยภาคนี้ลองดัดแปลงดูสิเฮ้ยแฟรนไชส์นี้มันจะได้มีอะไรใหม่ๆมั่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยภาคนี้มันก็เจอทีเล็กอีกแล้ว
อืม อืม
สู้กันอีกแล้วเราก็รู้อะว่า มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งผมแอบคิดด้วยนะว่าตอนสุดท้ายอะทีเล็กแม่งจะออกมาฆ่า
เหมือนกันเลยผมก็คิดอย่างนั้นสุดท้ายเกมพลิก ไม่ออกมา
มันไม่ออกมาเพราะว่าใน
เออ
part ของทีเล็กมันจบลงไปแล้วไง
ใช่มัน
เราได้เห็นแบบโอ้โหทีเล็กแม่งออกมาเป็นหลายนาทีเหมือนกันนะ
ทีเล็กเต็มเต็ม อืม ไล่ไล่ไล่กัดหลายทีเลย
ถึงจะมีแค่ตัวเดียวก็ตามแต่แบบว่าเฮ้ยออกมาหลายนาทีอยู่เหมือนกันแล้วก็ได้เห็นสัตว์
เออ
ทั้งทางน้ำทางบกทางอากาศ
อืมอืมครบอ่ะ
ก็ครบก็สำหรับผมว่าเป็นหนังที่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะแต่
หนัง
คนไม่ชอบแต่ไม่เป็นไรแต่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเรา
เออ
เติมเต็ม
ใช่มันก็เป็นหนังที่ดูสนุกเรื่องหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆเลย ใช่
แต่ถ้าไปมองความสมเหตุสมผลนะแม่งแทบจะไม่มีความสมเหตุสมผลอะไรกันเลยไอ้นั่นตกจากหน้าผาว่ะตกน้ำไม่ตายว่ะ
อืม ฟุกอ่ะ
ไม่ตายเฉย
เหมือนแบบ ใช่ไม่ตายแล้วอะเหมือนฟุกอ่ะลงน้ำพอดีอะไรเงี้ยเออ
มันก็เนี่ยถ้าจะไปหาความสมเหตุสมผล
เออ
ก็ไม่ได้
แล้วดูน้ำมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ลึกด้วยนะจะแบบตื้นตื้นๆสัก
ใช่
เมตรเดียวเงี้ย
แล้วก็
เออ
ความสมเหตุสมผลคืออีเด็กตัวน้อยเนี่ย
อืม
อีเด็กตัวน้อย มึงจะโดนกินอยู่แล้วมึงยังเอาลูกไดโนเสาร์มาเป็นสัตว์เลี้ยงอีกแทบจะตายกันหมดแล้ว
เออ
เจ้าหน้าที่อยู่ในร้าน
นั่นแหละ
สะดวกซื้ออะ
เออ
มึงยังจะให้อาหารมันอีกมันจะตายอยู่แล้วมึงจะโดนไอ้นั่นกินอยู่แล้ว
เออ นั่นแหละผม ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยินหลังเลยด้านหลังที่ไอ้ raptor เราตกลงมาจาก
ใช
นั่นมาไม่ได้ยินเสียงจริงเหรอ
่ เนี่ยแหละถ้าเราไปตั้งแง่หรือว่าเราไปแบบว่าใส่ใจกับเล็กๆน้อยๆ
<laughs> เออ เออ นั่นแหละ
เราจะไม่มีความสุขเลยครับในการดูหนัง
อืม
อันนี้ถ้าเรามองข้ามกันไปเฮ้ยหนังมันก็ เฮ้ยตามสไตล์ว่ะเพิ่มอรรถรสของเราให้เราได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้าง
เออ ใช่ ดูเพื่อสนุกดูเพื่อเอามัน
ดูเพื่อสนุกพอ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือ เฮ้ยไปดูในมุมสวยๆของประเทศไทยดิ เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะดูมากๆเลยนะว่าเฮ้ยเขาจะในมุมมองของฮอลลีวูดอ่ะเขาจะมองว่า
เออ
ประเทศไทยมันสวยในมุมไหนวะมันเป็นยังไงวะแล้วมันก็ถ่ายภาพออกมาได้สวยจริงๆนะมาทำปัด
เออ ใช่
CG หน่อยมาทำนู่นนี่นั่นเฮ้ย location เรานี่แม่ง
สวยนะสวยขึ้นเยอะเลย
ระดับโลกอ่ะ
เออ
ยิ่งภาพมุมสูงแล้วมันเห็นเป็นแบบเกาะแก่งแล้วที่เขาล่องเรือล่องอะไรกันอ่ะ
เออ
เฮ้ยอันนี้มันคือภาพที่มีอยู่จริงนะ
ใช่สวยเลย
ผมว่าแบบเพิ่มการท่องเที่ยวให้ฝรั่งมาเที่ยวที่เมืองไทยได้มากเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติไปตามนะ
ใช่
ตามอยู่นะตอนเนี้ย
ไอ้ท่าเรือนั้นยังอยู่นะ
เออ
ผมว่าไอ้ท่าเรือที่มันแบบตอนสุดท้ายแล้ว
ไอ้ที่ ไอ้ที่เขาทำขึ้นมาเออก็ยังอยู่
ที่เขาทำขึ้นมาเพราะถ้าเซตไว้แล้วแบบ ไปตามรอยนะได้เลย
อืมใช่
อย่างหนึ่งคือ ข้อที่ไม่ค่อยชอบก็อย่างที่บอกว่าแบบ เนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไอสัตว์ประหลาดตัวร้ายอ่ะ
เออ
มันดูไม่น่ากลัว
มันดูว่าแง้งอ่ะ
<laughs> มันดู
มันดูเหมือน ปลาหมอสีอ่ะประมาณเคยเห็นไหมที่หัวปูดๆอ่ะ
เออ
ปลาหมอสี
มันดูดีไซน์ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยมีพิษสงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่น่าสงสารนะพูดตรง
เออ แล้วก็มันดูแบบดูเหมือนว่า บางช็อตมันน่าจะกัดได้นะแต่ไม่ยังแต่ไม่ยังกัดไม่ได้เห็นแบบเหมือนว่ายัง
ๆเออ ใช่มันโหดแค่ตอนแรกไงเอามือไปจับไอ้คนที่กินขนมอ่ะเอ้ยมึงกินขนมเหรอโดนแน่เออ
เหมือนเงี้ย เออ เออ ใช่แงบเออ
ก็อันเนี้ยครับก็เป็นอีกหลายๆมุมเนาะทำให้รู้ว่าเกาะหลายๆอย่างอะในเรื่อง
ใช่
Jurassic World มันมีเยอะมากอะนะ
เยอะไซส์
มี Site A Site B อันนี้คือ
A ไซส์ B ไซส์ C
site แบบที่เขาทดลองแล้วผิดพลาด
เอาไว้ทดลอง
ถ้าจะนำเสนอในอีกหลายๆจุดก็เล่นได้เลยสบายเลยทีเนี้ย
ก็มันบอกว่าตอนเริ่มเรื่องอ่ะก่อนหน้าก็ก่อนที่จะเกิดเรื่องอ่ะประมาณ 10 กว่าปีนี่แหละสิบเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ก่อนเกิดเรื่องอ่ะเออ 10 กว่าปี
อืม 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 อืม
แล้วจากนั้นก็เกิดเรื่องเกาะแตกไงเออเกาะแตกกันอะไรเงี้ย
อื มที่เป็นสวนสนุกอะนะใช่ไหมที่เอามาเป็นสวนสนุกอย่าลืมว่า
อืม เออ
ไดโนเสาร์เนี่ยมันภาคไหนที่เป็นภูเขาไฟระเบิดอะ
ก็ภาค นี่ไงภาคก่อนที่จะภาครองสุดท้ายอ่ะภาคอะไรนะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละภูเขาไฟระเบิดแล้วไดโนเสาร์มันแทบจะล่มสลายไปแล้ว
ภาคที่เข้าไปช่วยในไดโนเสาร์อ่ะ
เออนั่นแหละนี่ที่แบบ ภูเขาไฟระเบิดอะแต่ก็ยังกลับมาได้ในภาคก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่แบบว่ามีเป็นแบบ
วอ อืม ใช่
แอบทดลองเอาสัตว์อะไรมาต่างๆเงี้ย
อืม
เออ แต่ผมอยากให้มีหลายๆค่ายแบบ สร้าง หนังไดโนเสาร์เยอะๆนะ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลยนะที่คุณจะต้องเป็นแบรนด์ของ
อ่าใช่
Jurassic World Jurassic Park หรือว่าอะไรเงี้ย
ถ้าย้อนไปในอดีตเลยนะเก่าๆเลยนะสมัยวิดีโอนะผมเคยดูเรื่องหนึ่งเว้ย ที่เป็นเฉพาะ raptor โดยเฉพาะเว้ย
เป็นหนัง
เป็นหนังเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับ Jurassic เลย
ไม่ใช่เลยเป็น
เออเออเออ
หนังเรื่องอะไร raptor อะไรสักอย่างเนี่ยโดยเฉพาะเลย
แรปเตอร์เพื่อนรัก
ที่มาเอา raptor มาทำมาเนี่ย ทำมาแล้วทำเป็น นักฆ่าอะไรประมาณเนี้ยเหมือนวิจัยจู่โจมอะไรสักอย่างเนี้ย
อ๋อ เออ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 
เออ เรื่องหนึ่งอะแต่ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้
นั่นแหละก็
เออ
คืออย่างน้อยอะมีเด็กๆดูก็โอเคละ
อืม ใช่
เออซึ่งอันนี้เราไป หาความบันเทิงหาความสนุกเนาะอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับก็
ใช่
อย่างพี่แจมก็ให้คะแนนเยอะไหมถ้าสมมติว่าให้คะแนนส่วนตัวเลย
ให้ ผมให้คะแนนความสนุกนะ
อืม
ผมให้8เลยนะคะแนนความสนุก
อืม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 
ความสนุกความตื่นเต้นความหนีรอดจากการโดนกัด
อืม อืม
อืมนั่นแหละ
อืมส่วนผมก็ให้8.5ละกัน
เออ อ่า
เออขอหักไอ้ตรงที่แบบภาคนี้มันรอดเยอะไปหน่อย
อืมจริงๆนะมันถ้าเทียบกับคนก่อนนี่คือตายเยอะนะตายเยอะ
เออ เออมันรอดเยอะไปหน่อยอีกอย่างหนึ่งคือติอย่างเดียวคือ
และรอดนิดหน่อย
อีพ่ออีครอบครัวพ่อลูกเนี่ย
เออ
มึงรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมีจะไดโนเสาร์อยู่เยอะหรือว่าเป็นน่านน้ำที่ไปถึงยากเนี่ย
เออ
มึงมาตรงนี้ทำไมที่ล่องเนี่ยมึงมีเป็นแบบ
ใช่ ที่จริง หน้าหน้าน้ำตรงนั้นอ่ะเขาไม่ให้เรือผ่านไม่ใช่เหรอ
มันยังแอบไปหรือว่าอะไรยังไงเพราะหนังก็ไม่ได้บอก
เออ นั่นดิใช่หนังมันไม่ได้บอก
ดีไม่โดนซัดตายแล้วจริงๆมันความเนี่ยความเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเรามองข้ามไปไม่ใส่ใจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องแบบ
เออ อืม
เฮ้ยก็แบบไปหาคำตอบกันมึงจะไปล่องเรือตรงนั้นทำไมอะไรเงี้ย
เออ
แต่เราแบบมองข้ามไปตรงจุดนั้นหาความสนุกสนานดีกว่าเนาะ
ใช่ ความเอาความบันเทิงเข้าว่าดีกว่า
มันก็ดี เอาความบันเทิงเข้าว่าดีกว่านะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของ
อืม
Jurassic World ที่เราไปชมมานะครับผมใครคิดเห็นยังไงก็
อืมใช่ครับ
ลองคอมเมนต์มา
ลองคอมเมนต์
<laughs> ลองคอมเมนต์มา
ถ้าใครอยาก รู้ใครอยากทดสอบก็เชิญไปดูได้เลย
ไปดูที่โรงภาพยนตร์ครับแต่ก็คือ
อ่า ใช่ครับ
รอให้ตั๋วถูกก่อนก็ได้แล้วค่อยไปดู
เออสัก
ช่วงนี้
อาทิตย์หน้าอาทิตย์ในอืม
ยังแพงอยู่อาทิตย์หน้ามันยังไม่ออกโรงหรอกเพราะว่าตอนนี้แทบทุกโรงเป็น
ใช่
Jurassic World หมด เนาะก็รอให้ราคาตั๋วมันลงก่อนแล้วค่อยไปดูก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะแต่สำหรับผมก็ผมไปหาความบันเทิงสนุกสนาน
อืม ใช่ครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ